โอ้ยมันเป็นหยังกันนี่
ตอนเดียว
สวัสดีครับ FC ครับมื้อนี้ออกมากินข้าวอยู่ทง FC ผ้าเขามีลาบไก่ครับกับต้มไก่
สะเดาอ่อน
มื้อนี้สิมา ขึ้นมันครับ
เก็บมันสำปะหลัง
เก็บมัน
เก็บบ่แล้วครับปิดร้านก่อน
<laughs>
เฮ็ดบ่แล้ว
กินข้าวนำกันครับผม นี่
กูมันสำปะหลัง ราคา2 บาทกว่าพอได้ใส่อยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อ FC กินข้าวนำกัน
โอ้ย
โอ้ยหยังพวก
เฮ็ดครอบครัว
แสงเด็ด
มึงบ่ป้อนมันมันบ่ได้กินเลยล่ะ
เงินใส่แสนกว่าบาทนี่ละดีแล้วละ
<laughs>
ตายแก่มันไปกินเขาแล้วไปแล้ว
โควิด
ข้าแต่ความเล่นติบ่กินข้าวน่ะ
โควิดเศร้าแล้วก็จะไปขายลอตเตอรี่คือเก่าพอละ หากินน้ำตาย ว้ายแซ่บอยู่ตัวนี้กินไปกินมาในวันบ่แซ่บบ่แม่นตัวนี้
<laughs> ลาบไก่ FC เอ้ยกินครับสะเดา ลวกขมๆ
ยอดสะเดาอ่อน ออกดอกพอดีเนี่ย บ่เก่งคือเจ้าหมอลำบอยดอกอยู่ดอนดอก ฮะ หมอลำบอยเพิ่นสงสัยแล้วเพิ่นโควิดตัวเพิ่นนั่นน่ะ บอกแต่พม่าอะไรบอกคนไทยเนี่ยแต่หมอลำบอย
น้องคู่กินข้าวบ่ลูก
หนาวดี FC บ่แม่นว่าบ่หนาวครับมื้อนี้วันที่หยังวันที่3เนาะ
ถามแล้ว
วันที่3มกราคม2564 FC ยังหนาวครับบ้าน ยามมื้อคืนนี่นอนเย็นจ่อยๆครับ
อะไรเนี่ย
ตัวเล็กก็มากินข้าวเว้ย
ไม่ร้อยคนก่อนแล้วมันค่าเลย
เอาอีกแล้วมั้ง
ใกล้แล้วเด้ใกล้สิขาใกล้สิรุดแล้วเด้อันซ้ายข้างนี้
โอ้แซ่บแซ่บ
นี่ต้มไก่ปลาเนี่ย
ใส่เสีย
ต้มไก่แก้มขาว ผู้ใดได้กินลูกน้อยๆในท้องก็แซ่บมา
น้องผู้กินเขาจะกินอันนี้
กินข้าวกับกินนมมา
กินเขากินนม
ลองก่อน
สาวเลยลีลา
มันอยู่เด้อล่ะ
โอ้ประมาณยังไงเนาะ เนี่ยต้อง ไปก็ต้อง น้องพ่อ
เขาจะเปรียวเว้ย เจ็บท้อง
ทั้งกินทั้งป้อนลูกไว้นำ
กินยาค่ะ
มันกินเขาก่อน ขนมนี่จะเอามาหยังดอกเวลากินข้าว
มียุงอยู่ตัวนี้เห็นปะ ตรงไหนตรงหน้ายุงลายตัวนี้ยุงเหลืองทางหน้า ตัวเริ่มเลยทับแมงวันนี่
ยุงมาเรียเด้
ซุ่มนี่ว่ามันโควิดมันมาน้ำยุงนี่บ่
โอ้
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
แซ่บจ้ะ
เดี๋ยวจะเจ็บมันใส่รถขึ้นรถ
แต่ว่าไก่มันมีความมันในตัว ถ้ากินไปมันมัน
กินข้าวแล้วใส่แรงงาน ให้แน่นี่ โปเซียน <laughs> พูดถึง <laughs> อันต้องพูดนี่เด้นี่
เดี๋ยวเฮ็ดน้ำดอกจะเข้า
สิเฮ็ดมันหรือสิเฮ็ดหยังนี่
เล่นเกม
โอ้ตาย
หลายเสีย
ลาบไก่ FC
แซ่บว่ะ
กินผักกระเดา สะเดาสะเดา
มองเราเลย
เดี๋ยวได้ดีหย่ำมาไง
ทำเซล
ลบมาเชียร์นะ
ลาบไก่ อร่อยอร่อย อาหารมื้อเช้า
โอ้โห ขาถือกัน เนี่ยก็ขี้ไทย
ตามทุ่งไร่ทุ่งนากินกับร่องมันเลย กินในห่มไม้มันหนาวโพดพี่น้องเอ้ย ถูกว่าไหวความหนาวเนี่ย
ปีนี้มันอย่างเดียวเนาะพอบ่มีอ้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น มันสิคันเฮ็ดมันดวงหลายมันเลยไถถิ่มไปเลย
อ้อยโอ้ทรมานอ้อย
ราคาบ่ขึ้นราคาบ่ดี
ไปกับไปจอดรอคิวเขาอีกสิ
เฮ็ดได้ก็บ่หมาน เฮ็ดแต่พอได้ใช้หนี้ใช้สินเขาบ่จักกี่บาท
ผู้ใดแม่นโรงงานวะ
นั่น
ได้อย่างเดียวเลยอ้อย แถมมากดราคาไอ้ เกษตรกรดูแย่
ปุ๋ยมันขายแพง
บ่แม่น ราคาจ้างตัดก็เกิน เกิน
ตันละ300กว่าเนาะ
ก็นั่นล่ะก็หมายถึงว่า เขาน่ะได้อย่างเดียวเฮาเนี่ยจ่ายอย่างเดียว เฮ็ดหลายก็เหลือน้อย เฮ็ดน้อยบ่เหลือหยัง อ้อย
เฮ็ดน้อยบ่เหลือ เฮ็ดหลายก็บ่มีกำลังเฮ็ดไปติดหนี้โรงงานให้อีกเขาอีก ทุนสูง
บ่ชัวร์ทำนะแบบเสี่ยงเลยนะ
สู้มันบ่ได้
เฮ็ดหลายก็หลาย
เฮ็ดมันเฮ็ดยางนี่ก็พอได้กินกับเฮ็ดข้าว ถึงว่าบ่ร่ำบ่รวยก็พอได้ใช้บ่ขาดสนนะ พอได้อยู่ได้กินก็ดีแล้วแม่นบ่ FC สะเดายังหอมเลยนี่มา
เดี๋ยวมัน
กินข้าวคือเก่าละ
โอ้ยวัยรุ่น
จังได๋ก็คือเก่าเกษตรกรเนี่ย โอกาสสิร่ำสิรวยนี่
<laughs>
ยาก ขอให้มันได้พอได้อยู่ได้กินก็โอเคแล้ว
เอ้า บ่ได้ติ
เจ้าลูกเจ้าลง บริการเอง
กินนี่ก็ได้ดอก
หนาวเว้ย
กินขนมไป จอย
ปล่อยมันเนี่ย
ยาไปเนาะ ตัดหญ้าเนี่ย
นี่ล่ะเขาเอิ้น ไก่หยาบ ต้องเอาไป ผัดใส่เครื่องแกง
ไก่อายุมันหลาย อายุมันหลาย อายุมันโดนมันได้
ผัดแห่งได้บ่เป็นได้บอกเลย
ไก่พวกนี้
สิหยาบปานนี้
2 ปีมันก็หยาบแล้ว
ไก่หยาบเขาก็มีแต่ลาบ
<laughs> มีอย่างเดียวคือลาบแล้วก็ต้มจังซี่ล่ะนี่ซดน้ำรองกันไป
นะ เฮ้ย แล้วเล่นดินมันไง
มันหยาบตัวใจจะว่ามันเกิดแต่เหิงบ่
<laughs> เอาเลยติเปอร์เซ็นต์
ไปทางพุ่นก็ได้
ว่าบ่ไหว
<coughs> พ่อกำลังกินข้าวอยู่ลูกใจเย็น
เดี๋ยวไปทางพุ่นก็ได้
มันใส่ถุงเท้าไปนี่
หลานสาวก็มันโพดกินข้าวแล้วบ่ฟังเสียงเลยลกเราผลทวนๆนี่ผล เยี่ยม
อยากกลับบ้านซื่อๆดอก
<laughs> แล้วเปล่าแล้วติ
ใส่เนี่ย
ถุงเท้านี้คือถุงเท้าทำงานไปแล้วเรียบร้อย
ยางเขาเริ่มกรีดช่วงใดก่อนยาง
เว้ย
เอออยากกรีดยาง
อีกก็เดือนกรกฎาคม
ซ่อนให้ป่วยน้ำเด้อ
กรกฎา
เดือนกรกฎาแล้วเริ่มจะพฤษภา คุณมาฮอด
เส้นอยากได้
มิถุนา
ทุกอย่าง
กุมภา
เออใช่แล้ว
กุมภา
สอนกล้วยกรีดยางนำ
กุมภามีนา
อ่านเกมเลย ถ้าปลายปีจะได้ ว่ากับมีใหม่
แต่เบื่อ
เนี่ยเห็นยังบ่ทันเป็นจักอย่างก็ต้องฝ่ามาศึกษาเอา
ต่อไปถ้าเฮ็ดได้ต้องขอเงินผู้ใด
แต่ว่ามึงเงินในบัญชีมัน คันหมอเจาะลงโตก็มาเลย
แม่ถุงมือเด้
มีแม่จองบัญชีเราบ่เต็มง่ายดอกว่าพญาท่านก็บ่เต็มง่าย โอ้ยคือเป็นที่
ผู้ใดสิเจ็บง่าย
ไม่จังนั้นมันจะเต็ม
โอ้ เย็นคัก
ว่าถ้ามัน
ไปเรื่อย
ว่าถ้ามันใส่นี่แล้วแล้วก็มันจับจ่ายใส่ของเขาก็มาแล้วอยู่หยังเมื่อยอยู่หยังกรุงเทพ บ่เมื่อยอยู่บ้านซะซั่น <laughs> หาสองทางอยู่บ้านดีกว่า
คันเขาเฮ็ดงาน อยู่บ้านคือจั่งเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะเขารวยตายเลย
รวยตัว นาฬิกาปลุกเมื่อยบ่เมื่อยก็ต้องไปเนาะ
ตื่นแต่เช้า เลิกดึก
เพิ่นว่ารายได้ประจำบ้านเฮาบ่มีรายได้
อืม
สินค้าบ่ขายขายบ่ได้
ค้ำเบิ่งชิงเจ้าของจักติกูเป็นแฮงบ่น้อว่าติบ่แฮงกูก็ไปว่าติ
ไป
โอ้ น้ำมา
โอ้
มันบ่ขมอีหลีเนาะสะเดานี่เนาะมันแซ่บ
จะได้มาเจ็บท้องใช่ปะ
เย็บของบิดๆบ่แม่
เอ๊ะพี่ซื้อใส่เบิด
เห็นเป็นลูกมาซื่อๆดอก เชื่อน้ำใส่บ่ได้เนาะบ่ได้เนาะ
เนาะ <laughs> กัดปากว่าเนี่ย
เลือดบ่
เลียแล้วเนาะ กัดปากมันเนาะบ่เลียได้ไหน
นี่คือกันได้
เอากินไปกูใส่วะ
จึกเลย
เนี่ยลูก
บ่เป็นหยัง บ่ใส่ดอกเว้ยเนาะ
แม่จ๋าลูก
ตัวป่วนครับหนึ่งย่างผ่านกล่องตัวป่วน
น้ำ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 
ซ้ำอีก
แม่กูเอาให้มึงสิไปเทถิ่มให้เนี่ย
อีหน่อยยำปากท้องหมองเกาต่ออีกเที่ยนึงล่ะ
กูก็ยำเพื่อ
มึงว่ามึงก็สั่นนี่โพงแก้มเลยสองเที่ยสอดเลย
ลามากินยาเด้อ เจ้าของไข่ไปไหนจะไปกิน
ห้าม
น้ำแข็งอยู่
อยากกินน้ำแข็งนะลูก อย่ามึงย่องเด้อ
น้ำ
เขาเฮ็ดงานกันเด้อนี่
น้ำก็นี่ดิ
เนี่ย
ยามคืนมานอนหายใจคอกๆเลย
มากินยาจะเข้ากันแล้ว
โอ้ยหิวน้ำ
จังหน่อยสิเป็นลมเปลี่ยน
เป็นลมไม่ยัง
เอาเนี่ย
มันหนาวปานนี้มันบ่เป็นดอกมันบ่เมื่อย อากาศร้อนๆที่แม่น
โอ้
ไปบอกเพื่อนผู้ใดเขาก็จะสิบอกเพื่อนกลับคักแท้นี่น้อยยำก็สามเทื่อติดต่อ
มันแห้ง น้ำหนักเขาลดยังคักแล้ว
เอาละเอา มากินละ โอ้ มา กินยาป่ะนี่
เขาเคยเว้าพื้นผู้อื่นอยู่ติ
หือ บ่บอกมันหรอก
ฮะ
เอาพี่
เขาเว้าพื้นไผ
จับแท้ทีมแม่เว้ย
อืมมีบอกเพื่อนกันทุกคน
บ่เด้อ
มาทางพี่แม่เสียวยายกิน
มันไงลูกมันไง
โอ้ย
ไม่มีคำว่านินทา
เอาอีก
เบื่อ
สอง
ไม่มีในสมอง
นี่อย่าบังแม่ มันเน่าตัวแจนั่นมีแต่น้ำหู แง่ขึ้นมาจากหนองเนาะ
มันเป็นหยังเด้ มันหย่ำทั้งนี้บ่ได้ มันคาแขวแหม มันนี่หย่ำทั้งนี้มันก็ถือ
เดี๋ยวเก็บเงินไปได้หนึ่ง
และ ประเภทขนมข้าวหนอกอยู่นี่
ตัวละ3,000
3,000รถเพื่อแอมา ตามไหนพอ
คนของโผพี่น้องที่ยังกันนี่ละ
อืม
ไปยี่อินนั่นดิ
ฮะ
ไปอินดิ
บอกได้ก็บ่ฮู้จัก <laughs> แต่บ่ลงมาอยู่บ้าน
อินกับพี่น้องเฮานี่แหละ เพิ่นเป็นลูกน้องชายพ่อใหญ่เฒ่า
ระวังลมเด้อ หน้าว่ามันแม่นหินบ่เด้อนี่ดินอยู่นี่มันบ่แม่นดินธรรมดาเด้อนี่ว่ามันหินบ่เด้อนี่
เอากระปุกมา เทใส่หม้องเก่า
นอนกับพวก เมียนเลย เมียนได้แล้วเดี๋ยวจัดการ ทำงาน เอาอะไรเหลือก็แม่มาหมาบ่มาก็บ่เขาให้หมาก่อนค่อยมาเนาะ
ตายไปเลย
มันจะกินข้าวเสร็จแล้วบัด
มันก็จะสิเบิดแห้งอะเนาะมันบ่มาตามเนาะปกติมันแล่นมันนำเด้
มันเศร้ามาแล้วมันเศร้ามาหน้าแล้วมันเฒ่า
มันเฒ่ามันก็รู้มันกันเด้เนาะ
บัดนี้บ่เอาข้าวมามันสิกินไสบัด มันลืมคักลืมแน่
ตาย
โอ้แซ่บอยู่หน่อย ต้ม
เอาของไปไว้พุ่น เนี่ยเอาของไปไว้พุ่น
มันหยาบอยู่เด้อแต่ว่ามันมันเนี่ย
มันกำลังดี
แบบเนื้อมันมันนะแซ่บ
โอ้ ค่าแถวค่าข้าง
เก็บ
ก็อิ่มแล้ว FC สุดยอดอะ พาเช้าครับก่อนสิลงมือเฮ็ดงาน
คงมือเลย เป่าอยู่
โอ้ย ย้อนตัดเล็บเบิดนี่ล่ะ เอาแกเนี่ย
มีน้ำกินละ
นี่ครับบรรยากาศ
เทใส่
อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือปลายาง FC ปลายางจักไรขึ้นนี่พ่อตัวนี้
3 ไร่แปลง
3 ไร่ครับ
ปลูกบ่ทันปลูกบ่พร้อมกันนะกันยางกับทั้งที่
ปลูกพร้อมกัน
หลายหมองรวมกันแล้ว8-9 ไร่ หลายหมองหลายอย่าง
ยามทีนี้
อันนี้พ่อเฒ่าครับผมเพิ่นเว้าอยู่นี่พ่อเฒ่าอันนี้สมุน
9 ไร่9 ไร่ มันมีคนกรีดให้ดอก
บ้า
สมุน
ลูกน้องลูกน้อง
เพราะว่าช่วงนี้
บ่แม่นเนาะ
คันเพิ่นว่าเพิ่นก็ไปขายลอตเตอรี่ครับ ขายลอตเตอรี่
อยู่แล้วคลองเตยพุ่นละ
เอามาหอย
ตลาดคลองเตย
ตีบามันหยับเลย
แต่ก่อนในสวนนี่จะเป็นอ้อยครับอ้อยมันเฮ็ดแล้วบ่มีราคามันบ่ได้เงินเมื่อย มันก็เลยโละมาเป็นมันปีนี้ก็พอมีราคาเพิ่นว่าพอได้อยู่ อันนี้ก็ป่ายางกันครับ ตัวนั้นจักไร่กว่าพ่อ
4 ไร่ทั้งครึ่ง
ข้างเทิง4 ไร่ครับผม
อยู่แปลงพุ่นอีกมันหลายแปลง
กับป่านี่
หลายมอง
แล้วก็ในส่วนของป่าอีกแปลงหนึ่งครับตัวพุ่นบ่ทันได้เปิดเลยมั้งบ่ทันได้เปิดหน้ายางเลย FC ตัวนั้น ก็นี่แหละครับผม ภาพบรรยากาศ การอยู่ บ้านนอกบ้านนาเฮาครับวิถีชีวิต อันนี้กันคันบ่ปีใหม่คันบ่เทศกาลก็บ่ได้ลงมาครับบ่ได้มาสัมผัสดอก
วิถีชีวิตนะ
สุปีมากะ
บ๊ายบายนะ
คันมาช่วงปีใหม่ก็มาตัดอ้อย FC แต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดอ้อยก็ได้มานี่ครับ ไอ้มัน
มีแปลงมันเอาไว้ให้แนว
อ๋อสวัสดีมัน
สาธยายจักหน่อยเบิ่งเปอร์เซ็นต์
ยกขึ้นสูง
เฮ็ดจังไดล่ะเขาเก็บจังได
งานยากว่ะ
งานยาก
ตกจมอยู่เนาะ
นี่ครับผมเอารถมาโอ้นี่เนาะเก็บจังซี่เนาะ
ไง
โอ้ย โอ้ยเอาหมวกดำ
นี่ครับมันครับ
เอ้ยหมวกปุ้ย นี่เราต้องงัดขึ้นแบบนี้
เก็บบ่ลูกเก็บบ่เดี๋ยวรถเขา
แล้วก็มาฟัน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 แล้วก็ขึ้นรถ
ฟันบนรถหรือฟันลงนี่เลย
ฟันอยู่บนรถ
อ้าวอะไรนั่น มีแรงเหรอ
ให้หน้าหมูเอาเสือตัวนั้น
บอยนี่มันง่ายได้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้ลูกไส้ครับประตูปวนเล่นเกมเข้ากับบ่กินโอเค FC ครับผมก็สิได้เริ่มเฮ็ดงานครับเก็บมันขึ้นรถ FC สำหรับช่วงเช้ากินข้าวผ้าเช้ากันอยู่ทงหน้าครับ นี่แหละครับภาพบรรยากาศต่างๆ
มาเร็วมาเร็ว
ของ อีสานบ้านเฮา FC อยู่บุรีรัมย์ครับมื้อนี้ก็วันที่3 มกราคม 2564 ลมหนาวนะครับผมลมหนาววือๆ นี่แหละครับภาพบรรยากาศ หาอยู่หากินวิถีชาวบ้านครับ แล้วเทศกาลก็ลงไฮ่ลงนาคือเก่ามีหยังก็ฟ้าวเฮ็ดแหละครับผมมาเก็บมาเมี้ยน
ผมเหยียดระบาด
มันนี่ก็เหลือหลายเติบอยู่สิได้ซอยเพิ่นแค่มื้อนี้ละเพราะว่ามื้ออื่นผมก็
อันนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
สิได้เดินทางกลับกรุงเทพแล้ว
แค่เด็
กลับ
มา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 
ตอนเช้า ก็สุดท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องคนอีสานไกลถิ่นคือเก่าล่ะ FC สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ